สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมารีวิวรถกระบะ โมแนกนะฮะ ก็คือโมแนก แบบของเล่นนะฮะเนี่ยสามารถเราเล่นดีได้
ป้าฉันเสือข้างหลัง
สวิตอันนี้ก็เสียงน้องผมอะ อย่าไปฟังเถอะเออ เนี่ยแฟต รถตู้เนี่ยแต่ว่าก็รถตู้ ไม่ ไม่ ไมเคิลสลิปปิ้งเบล สามารถดีฟ สมูทนะ นี่ก็มอเตอร์ไซค์ ไม้เหล็กสคาฟิตนะฮะก็คือรุ่นนี้แหละไม้เหล็กสคาฟิต ไม่ครับมันคือ วิโก้แบบเด็กๆแค่หาย นี่ก็จะเป็น ที่จริงเด็กทุกคนจะเห็นว่าสีฟ้าใช่ไหมฮะ นี่ครับผมเอามันไประเบิดก็เลย ตูมเดียวข้างใน เหล็กมด สีแดงติวกระเดิมสีเงิน ที่ชอบนะล้อ แดงเฟิร์ฟฟีนะ นี่ก็ขอรายการจบไปเพียงแค่นี้ กับ มดลิมสเบลนะ นายไอเดีย เดี๋ยวก่อนจะจบคลิปแล้วก็ เดี๋ยว ขอจบคลิปแล้วก็เตอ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  เตอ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  เตอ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 